สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่น แอดวิวนะครับผม สวัสดีครับ โอ้นางลำนางลำ โอ้ใส่ชุดงามเถอะวะ ใส่ชุดสวยแท้ ยายสมอน โอ้หิวเขาหิวเขา ใส่เข่าก่อนวะฮะ
หิวข้าวปะ
อ่ะ
กินข้าวปะ
อ่าเราเพิ่นดูแลนะครับผมเรามาทำบุญนะครับ เรามาทำบุญ
ไปให้ป้าแตนเดี๋ยวมา
เอ้ยยัง
ให้เพิ่นว่า หมอยบัดย่ามเอาถ่ามานั่งกินข้าว
เอาเอื่นเพิ่นมากินอีกไหม
บ่เรากินแล้ว
บ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว ดนตรีสดดนตรีสดวะเนี่ย ฮะ
เพิ่นบ่เป็นผู้สาวเฮาบ้านเฮา โอ้
อ่า
ถวายต้นเทียนมั้งในบ้านรู้ไหม บุญอะไร มาซื่อๆต้นนี้เนาะ ถามไปกับบุญจัก
น้ำพี่อนุวัฒน์
อันนี้บุญอะไร
อะไรนะบิว
ต้นเทียน
แห่เทียน
ถามไม่ได้นี่
อ๋อทอดต้นเทียนนะ
มันทอดกระถิ่นทอดต้นเทียน บุญทอดต้นเทียน ทอดต้น
ทอดต้นนี่ล่ะทอดต้นนี่ ทอดต้นเทียน ก็จะ
อันนี้เว้ย
เป็นประเพณีแถบนี้ไม่ใช่ชาวอีสานทั้งหมดเป็น
ก็แล้วแต่ละพื้นที่
แต่ละพื้นที่เป็นพื้นที่ประเพณีท้องถิ่นของที่นี่ ไม่ใช่ประเพณีอีสานนะไม่ใช่ มันเป็นประเพณีท้องถิ่น
อะไรอย่างทางพวกภาคกลางภาคอะไรเขามีไหมยังไงนะ
ไม่มี
อ๋อก็แสดงว่าเป็นเขตทางอีสานนี่แหละแต่ไม่ใช่เฉพาะอีสาน
ไม่ใช่ไม่ใช่อีสานทั้งภาคแต่ว่าเป็นบางจังหวัดบางพื้นที่จังหวัดสกลนครก็ยังไม่มีแม้แต่จังหวัด หรือว่า
แต่ละพื้นที่
อย่าง
แต่ละหมู่บ้าน
ถ้าวัดธรรมยุทธ์เขาก็จะไม่มี
แต่ก็ไม่ได้พระป่าอะไรใช่ไหม
ก็เหมือนเหมือนผ้าป่า เหมือนผ้าป่าก็คือทอดผ้าป่าต้นเทียนต้นนาก็ลักษณะว่ามามาร่วมกันขอแรงกันมาทอดผ้าป่า
โอ้มาแล้ว
เมื่อกี้เจอผู้ช่วยนะ
ทอดปลานะครับผมปลาส้ม
ยังนี่
ปลาส้มปลาส้ม
ห้องเริ่มห้องแล้วพี่น้อง
แกงอ่อมนะครับผม
โอ้ขอบคุณครับตำบักหุ่งไม่ชอบเลย
ป้าแตนมาแค่ไหนครับ เอาป้าแตนมากินตำฮุงแล้วเนี่ย เหลือข้าวนะครับผมตอนนี้ กลับมาแล้วเหลือข้าวอ่าลุงวางมา
เราก็ฟัง
คือมาถึงสิ่งแรกใช่ไหมก่อนจะทำภารกิจต่อไป
ก่อนจะไปทำบุญนะครับ เราต้องกินข้าวก่อนนะครับผม
พันยา
เขาเอื้อนใน สารพันมาเนี่ย
ไปกระท่อมได้เราอยู่กระท่อมได้
นี่ครับเขาก็ชาวบ้านนะครับร้องสารพันนะครับผม น่าจะอยู่ในศาลานะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แกงหน่อไม้
ก็ฟังสารพันไปเด้อพี่น้องแล้วก็เบิ่ง
อ่า
จะเป็นที่เรียกนะครับผมว่าถ้าเราฟังว่าเราไหวเรา นะครับผม
จะคลิปกันไหม
มาได้นะครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บิวก่อนนะคะ
ที่ลาหมู
ขอบคุณนะคะชาวบ้านนะคะต้อนรับดีนะชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะทุกคนก็ ต้อนรับขับสู้เราอย่างดีนะทุกคนแต่มาถึงก็ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ถวายเนาะก็
พ่อเหรอ
ทีมงานเราก็เดี๋ยว ทานข้าวกันก่อนนะคะ
ครบแล้ว เอาวางไว้วาง
จ่าเองบอกว่าลองท้องก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ
โอ้โหปลาร้านัวมากเลย เอามาหุ้งย่างแซ่บครับผม วางยืน
นี่มานั่งนี่ เอาเก้าอี้มาเลย
ปลาร้าบ่
นั่งค่ะพี่
เอาเลยครับนั่งเลยครับผมกินเลย
มามาสับไปมานั่งตรงนี้สับ
ผมกินมา
ที่ปลาแดกไงวะ
กินมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออนั่งไว้หนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก นี่กินแกงหน่อไม้เดี๋ยวเอาเก้าอี้มา
วันนี้กับข้าวน่ากินมากเลยนะครับ
แซ่บครับจ่าเอ็ม โอ้ส้มผักนี่
โอ้ สมพักสมพักครับ
นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านแรกเลยนะที่มาเนี่ย
แซ่บนะ
เป็นหมู่บ้านแรกเลยที่มาเนี่ย
ตอนนี้ค่อยจะกิน
ครับหมู่บ้านที่มาวัด
รอแล้ว ให้ยายถือให้มา
หาปกหาปก
รวมสารพัด
รับก่อนนะทุกคน
ครับดูอาหารนะครับ
แม่บอกว่ากินก่อนนะ
เอากินก่อนนะ
โอ้คุณแม่
สวัสดีค่ะ
กินหลายๆเด้อ
ค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
โอ้จำเจียวมา
ค่ะค่ะค่ะได้มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้แซ่บหลายแซ่บหลายเนี่ยคุณมากกำลังกินด้วยกันค่ะ
ไหนบ้านมา นัวอยู่นะ
ตอนนี้เราฉลาดนะเราเรากินเราก็ส่งคนอื่น แต่คนอื่นเขาก็ส่งเราไม่เป็นไร
หายกันหายกัน
จับกันจับกันใช่ นั่งค่ะพี่ล้อม ว่างว่างมานั่งเลยพี่ล้อม พี่ล้อมมานั่งตรงนี้ค่ะ ค่ะ โอ้นะคะโอ้ อุดมสมบูรณ์มากค่ะไม่ขาดไม่เหลือเลย
กับข้าวเยอะจังใจ
เยอะมากเยอะมาก
นี่เขาเรียกอะไร
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่จะอย่าพูดมันผิดตั้งแต่เพี้ยนแล้ว พูดก็ไม่ถูกเลย
แกงยังเขาเป็นแกงยัง
ไม่ใช่
คนละอย่างมันไม่ใช่
ต้มผักหรือว่าแกงผักก็
แต่เอ็มอากาศชิมหน่อยน้องใช้ส้มผักไหม
อาหารกับข้าวไทยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดอม
นะครับกับข้าวล้นแล้ว
อาหารไทยอาหารไทย
ต้มจับฉ่าย
เออจับชายจับชาย เอ๊ะต้องถามคนไทยต้องถามคนไทย ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับชายจับชาย
อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ถ้ากินไม่หมดก็ไม่อร่อยนะ
เหนียวเหนียวไม่มีข้าวเจ้า
ถ้าให้กินให้หมด